ค่ะขอให้
สาธุ สาธุ สาธุ
ด้วยน้องดวงของบุญที่ลูกได้ทำบายศรีและทำบุญให้กับ ขอให้พ่อแม่มีบารมีสูงและ
สาธุ อนุโมทนาบุญนะ เมื่อกี้เข้าใจหรือไม่
เข้าใจค่ะแต่ว่า
เข้ามา
ลูกยังข้องใจในตัวเองว่า ลูกทำถูกหรือทำผิดหรือลูกต้องปรับปรุงยังไงลูกอยากจะไปกับเขาเหมือนกัน
หากอยากไป ทำใจให้มันกลาง กลางณที่นี้ ใครจะผิดจะถูก มันเรื่องของเขา เราปล่อยวาง ปล่อยวาง แต่ไม่ได้ให้ละเลย เพราะนั่นมันเป็นเรื่องของเขา
อืม
หากเราไปคาดโทษใคร ถือว่าจิตเราเป็นอกุศลแล้วนะ
อืม
นี่ ให้ดูตรงนี้ ดูที่ใจเรา คนนู้นเขาอยากได้โน่นนี่นั่น มันเรื่องของเขา แต่เราไม่อยาก ก็คือวาง
อืม
ความเกลียด ความเกลียดชัง มองเห็นแล้วไม่ถูกตาต้องใจ อันนี้ก็จิตขุ่นมัวแล้วนะ ไม่ผ่านแล้วนะ
อืม
เพราะฉะนั้น มองแล้วให้เป็นธรรม หากเกิดว่าทำไมเราไม่ชอบคนนี้ กลับมามองอีกทีว่า หรือเขากับเราเคยทำอะไรกันมาก่อน แล้วรีบยกโทษอโหสิกรรม
อืม
ขอขมากรรมกันซะ ไม่ใช่ว่ามองแล้วไม่ถูกตา แต่จะหาเรื่องก็ทุกข์ ทั้งกายวาจาใจ มันก็ก่อกรรมกันหมด ก่อเวรกันอีกไม่จบไม่สิ้น
อืม
มันก็เป็นกรรมใหม่แล้ว
อืม
ถึงบอกแล้วว่า ตอนนี้เขามาถึงที่นี่แล้ว แล้วไม่ใช่เล็กๆ เห็นไหมเล่า ว่ายังไง ตัวเป้ง
อืม
แล้วอยู่ในจิตทุกคน พร้อมเสมอที่จะ ปะทุให้เรา
อืม
มีอารมณ์โกรธโลภหลงตลอด
อืม
หากเราตามทัน รู้สึกทัน มีสติก่อน ก็ถือว่ามันทำอะไรไม่ได้
อืม
แต่มนุษย์ไม่ พอกระทบปุ๊บ
มันมีสติทีหลังน่ะ
อัตตาตัวตนมา มันก็พลาดแล้ว
ใช่
ถือว่าพลาด ไม่ทัน ทำยังไงจะให้จิตเราผ่องใสเล่า ก็แค่นิ่งๆ ที่สำคัญวางใจเป็นกลาง เป็นกลางในที่นี้คือ ความดีที่เราสั่งสม แล้วความยุติธรรมที่สุด หรือความจริงใจที่สุดนั่นแหละ
อืม
จริงใจต่อทุกคน โดยไม่หวังผลว่าเขาจะจริงใจตอบเราหรือไม่
อืม
นี่ จิตเราก็ผ่องใสเบิกบาน ถือว่า ฉันดีกับเธอนะ แต่ส่วนจะเธอจะดีกับฉันหรือไม่ ไม่รู้ แต่ฉันมีความจริงใจให้เธอ ฉันมีความจริงใจให้คนนี้ ถึงแม้จะดูแล้วไม่ถูกตา แต่นั่นคือมันผ่านมาแล้ว
อืม ค่ะ
เอาความจริงใจ เอาความดี เข้าใส่กันสิ แต่ตอนนี้ไม่
อืม
มีแต่คอยทะเลาะเบาะแว้ง มีแต่คอยจับจ้องผิดกัน ไม่ดี
อืม ใช่
จิตของเรานั่นแหละขุ่นมัว
ค่ะ ขอบคุณแม่ลูกเข้าใจในสิ่งที่แม่พูดค่ะ ลูกจะพยายามทำจิตใจให้
วางให้ได้
ค่ะ
แล้วจิตเราจะว่าง วางนะทีนี้ วางอัตตาตัวตน
อืม
วางความมานะทิฏฐิ
อืม
วางความโกรธ วางความโลภ วางความหลง
อืม
ถามว่าวางได้หมดไหม มันเป็นไปไม่ได้หรอกมนุษย์ เพราะเรายังไม่ได้บรรลุ แต่จะทำยังไงให้มันเหลือน้อยที่สุดกับจิตกับใจของเรา
อืม
แล้วจะทำยังไงให้เรารู้เท่าทันจิตของเราได้ ก็เราต้องมีสติไง
อืม
พิจารณาอยู่ทุกเมื่อไง
ค่ะ ค่ะ
สาธุ
ขอขอบคุณค่ะ
อนุโมทนาลูกนะ
ค่ะ
คอยฝึก คอยขัดเกลา คอยดูจิตดูใจเราเท่านั้นเนี่ย
อ๋อ อยากจะถามเรื่องหนึ่งว่าลูกลูกทำพานกมาให้กับตามาโคให้กับตาพานบุญนะคะ ตาพานบุญถูกใจไหมเจ้าค่ะ
เขาเสียงหัวเราะโฮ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 
อืมถูกใจ <laughs> คือเป็นมาละเหมือนมีมีคนมาบอกว่าตาอยากเห็นพระเอ่อพานหมากพลู แบบคนกรุงอ่ะเขาอยากเห็นท่านบอกอยากเห็นให้ที่เลยทำให้แบบนี้ค่ะ
ถูกใจมากนะ
คราวคราวหน้าลูกจะต้องทำแบบนี้ให้ท่านเองเจ้าค่ะ
ท่านบอกถ้าได้ก็ดีสิ
อ๋อสาธุ ค่ะขอบพระคุณค่ะ
เขาจะมีอันนี้ให้ด้วยนะ
อ๋อ สาธุ
สาธุ
ขอบพระคุณ
ขอให้เจ้าได้รับไวๆ กับรางวัล
ค่ะ
สาธุ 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 สาธุ
มีพวงมาลัยแม่ไม่มีพวงมาลัยเลยเอาไปไหว้ที่ไทยเลยค่ะ
สาธุ สาธุ อนุโมทนาบุญ
นี่แม่ ฟังเมื่อกี้ได้เข้าใจนิดเดียวจะได้วางจิตวางใจ
เข้ามาใกล้ๆ ตอนนี้ จิตใจเป็นยังไงแล้ว
มันเฉยๆแม่จิตใจมันไม่ค่อยมีอะไรมันเฉยๆนะ
ก็นี่ไง เฉยๆมันก็ดีแล้ว ไม่โลภไม่โกรธไม่หลงไม่อิจฉาริษยาใคร
มันไม่ค่อยมีความรู้สึกกับอะไรอ่ะมันมีอะไรไหม แบบ
แล้วจะรู้สึกอะไร
แบบ เขาให้พลังพลังอะไรมาอย่างเงี้ยแม่ได้กับเขามั้งไหม
ไม่ต้องการอยากมีตรงนั้น ถึงเวลาพลังบุญต่างหาก ที่จะนำพาเราไปในทางที่ดี ไอ้พลังโน่นนี่นั่น มันเป็นของเล่น อย่าไปยึดติดมัน หากเราไม่รักษา หรือไม่ปฏิบัติให้แท้จริง ทุกอย่างมันก็เสื่อมได้ เข้าใจไหม ไอ้ที่ใจใสๆ ไม่รู้สึกอะไรเลย ไม่รู้สึกโกรธแค้น ไม่รู้สึกโลภหลง ไม่รู้สึกอิจฉาริษยา ถือว่าดีแล้ว นี่เขาเรียกว่าใจใสๆ ประคองไว้แบบนี้
แล้วถ้ามีใจมันสนุกอ่ะ
พูดใหม่สิ
แบบใจมันคิดสนุกอ่ะ
ใจมันคิดสนุก
ขอขมาแม่
เหมือน
ขอขมา
เหมือนร้อยพวงมาลัยไปก็หัวเราะไปทั้งวัน
ใจมันมันบางครั้งอ่ะ อย่างเล่นกับแมวเล่นกับสัตว์อันเนี้ย
มันก็ไม่ได้ผิดอะไร
ใช่ไหมไม่ไม่เป็นไรใช่ไหม
เพราะเราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน
สาธุ
แต่หมายถึงว่าถ้าเราจำจิตทำจิตให้ขุ่นมัว เที่ยวไปหวาดระแวงคนนั้นคนนี้ เที่ยวไปใส่ร้ายป้ายสีคนนั้นคนนี้ เที่ยวไปโกรธคนนี้ เที่ยวไปอิจฉาริษยาคนนี้ เที่ยวอยากได้อันนั้นอันนี้ นั่นแหละ มันเป็นทางของมาร
โนสาธุแล้วจะจำไว้ว่าจะไม่โกรธใช่ไหมคะแต่สนุกได้
สนุกแต่ก็ต้องมีขอบเขต เราอยู่ในชุดไหน
ถ้าถ้าหนูเราเข้าใจแล้ว ลูกอยากทำแบบ ที่มันทำไม่ได้บางครั้งมันโมโหว่าร้อยพวงมาลัยก็ไม่ค่อยสวย
ก็นี่ไง โทสะขึ้นหรือยัง ถ้าเราโมโห
ก็แป๊บเดียวเดี๋ยวให้ค่อยทำไป
ถ้ารู้สึกว่าโมโห เราก็หยุดนิ่งก่อน
สาธุ
รู้ตามทันว่าเริ่มแล้ว จิตขุ่นมัวเพราะความโมโห โมโหแล้วได้อะไร ยิ่งโมโหยิ่งร้อยมันยิ่งพังไหม
มัน
เพราะฉะนั้นเราต้องไปตั้งสติ
อย่าสาธุ
ระงับอารมณ์ แล้วค่อยๆร้อยไป ยิ่งเรามีสมาธิ มันก็ยิ่งออกมาสวย
แล้วลูกปฏิบัติธรรมแก้กรรมอยู่อย่างนี้ลูกจะผ่านไหมแม่อย่างเงี้ย
ก็มาแก้อะไรเรา
แก้บรรพบุรุษอยู่
แม่ถึงบอกว่าให้ระวังจิตระวังใจ เวลาปฏิบัติเราก็ทำให้เขาให้เต็มที่ สมกับที่เราตั้งจับสัจจะแล้วว่าเราจะทำให้เขา ให้เขาไปสู่ในภพภูมิที่ดี
ลูกทำให้เหมือนคนอื่นเขานั่นเต็มที่
และทำไมถึงกลัวไม่ผ่านเล่า
ก็ลูกพยายามไปเอาเวลาบางครั้งมันก็ไปอยู่ตรงนี้มาก
อยู่ตรงนี้จิตเราอยู่กับการทำงาน จิตเราอยู่กับการ มันก็เหมือนเราทำสมาธิไปในตัว แต่บางคน ทำไป พูดไปสัพเพเหระอะไรไม่รู้เรื่อง จิตขุ่นไหม
คุณ
ได้บุญไหม
มันไม่รู้ว่า
ไม่ได้
สาธุมันจะ
เราต้องมีสติกับการทำทุกอย่าง แม้กระทั่งย่างก้าว เดินจงกรม เพราะคุณท่าน ยังต้องให้เดินแล้ว จับสมาธิ จับจิตจับใจอยู่กับการเดินการย่างเลย
แล้วการ
มันก็เหมือนการทำงานนี่แหละ
แม่แล้วการรับประทานอาหารลูกเรียก สิ่งเทวดาในตัวมารับประทานด้วยนี่ลูกผิดไหม
ไม่ผิด แต่เขาไม่ได้มารับกับเราหรอก เพราะเขา ทิพย์
แล้วที่ไม่ทิพย์ล่ะ
ที่ไม่ทิพย์ เทวดา
ได้ไหม
เขาก็มีส่วนอนุโมทนา
เราจะทำยังไงที่จะให้เขาเสวยกับตรงนี้ได้
แค่น้อมจิตน้อมใจถึงเขา เขาก็อนุโมทนาบุญแล้ว เขารับบุญ เขาไม่ได้นั่งกินเหมือนเจ้าที่ไหนเล่า
แม่คิดว่าอาหารนี่เขาเป็นอาหารทิพย์
แต่อาหารทิพย์ที่หมายถึงนั้น มันกลายเป็นทิพย์ที่เป็นบุญ พออยู่ต่อหน้าเขา
อ๋อ ใช่ใช่หนูลูกไม่เข้าใจ
จะแปลงเป็นอะไรก็ได้เข้าใจไหมลูก
ลูกไม่เข้าใจ เข้าใจแล้ว ลูกคิดว่าอาหารที่มันลอยขึ้นไป อ๋อเป็นเป็นบุญสาธุเข้าใจ
อย่าง
ขอบคุณ
ที่พระคุณเจ้าบอก ยุคศรีวิไลอยากได้อะไรก็ไปเด็ดเอาที่ต้นกระพึก แค่เพียงนึกคิดปุ๊บ สิ่งนั้นก็แปลงเป็น ก็เหมือนจะบอกอาหารนี้เป็นอาหารทิพย์ หากตอนนั้น สมมุติเจ้ากินน้ำพริก แต่เขาไม่ชอบเรา แต่นี่เจ้าบอกแล้วว่าเป็นอาหารทิพย์ ณ ตอนนั้น เขาอยากกินไอ้นี่แล้ว ก๋วยเตี๋ยวเรา
อ๋อลูกเข้าใจ
มันก็แปลงออกมาเป็นนี่
สาธุสาธุผมคิดว่ามัน ลูกไม่ผิดใช่ไหม
ไม่ผิด
สาธุไม่มีอะไรขอ ลูกขอน้อมถวายบุญที่ทำให้กับแม่นะขอให้พ่อแม่มีร่างกายสุขภาพร่างกายแข็งแรง อยู่กับ พวกลูกๆไปตลอดสาธุ
สาธุ สาธุ เราก็ไม่ได้ไปไหน เราก็อยู่ที่นี่ จะนำพาพวกเจ้าตามรอยพระพุทธองค์ ตามรอยพระคุณเจ้า ไปจนถึงที่สุดแห่งการหลุดพ้นนั่นแหละ ในเมื่อสัจจะวาจาไว้แล้ว มันถอนไม่ได้แล้ว ทุกข์แค่ไหนก็ต้องทน ลำบากแค่ไหนก็ต้องทำ ล้า อ่อนแอ
ขอให้พูดมีความเข้มแข็งลูกมันไม่ค่อยจะเข้มแข็งเลย
แต่เราก็ต้องสู้นะ
สาธุสู้จ้ะ
สาธุ
ลูกสงสัย สงสัยคำว่ามาร สมมติว่า มีความโลภความโกรธความหลงเข้ามาแล้วมารมันแทรกเข้ามาเนี่ย เราทำยังไงจะให้ออกไป เราไม่ต้องมาให้หลวงพ่อจี้ มันเป็นแบบไหนว่ามารที่ เข้ามา
แต่บางคนไม่รู้เท่าทันไงเล่า คิดว่าตัวเองไม่เป็นอะไร คิดว่าดิฉันถูก นั่นแหละ ยิ่งทำให้ต้องจัดการ
ต้องมาให้หลวงพ่อจี้ออก
แต่เมื่อใดเรามีสติกับตัวเอง
มันจะออกไปเอง
มันจะออกด้วยจิตเราแข็งไงลูก
อ๋อ
จิตที่เราตั้งมั่น จิตที่เราผ่องใส จิตที่เรารู้เท่าทันว่า ตอนนี้เรามีความรู้สึกโกรธเหรอ อ้าว มาเริ่มมาแล้วนี่ มารยุเรื่องความโกรธของเราแล้วนี่ เรารู้เท่าทัน ความโกรธหายไหม เราชนะไหม นี่แหละลูกเขาเรียกว่าชนะมาร
มันก็อยู่ไม่ได้
มันก็อยู่ไม่ได้ แต่พอลูกรู้สึกว่า อยากได้อันนั้นจังเลย พอไม่ได้ปุ๊บก็หงุดหงิด มารไหม อ่ะ เรารู้เท่าทันหรือเปล่า ก็ไม่ได้แล้ว เราไม่อยากได้ของของใคร ไม่ใช่ของเราเราก็ไม่เอา นั่นเรารู้เท่าทันแล้ว ก็เหมือนว่าให้ดูจิตรู้เท่าทันจิตของเรา เขาไม่มีโอกาสมาแทรกเราได้หรอก แต่ถ้าเมื่อไหร่เราปล่อยจิตว่าง ว่างจนไม่ได้ดูเลยว่า ตอนนี้จิตเราขุ่นมัวหรือไม่ นั่นแหละ เขาจะมาแทรกเราได้ เพราะเราชะล่าใจไง แค่เพียงกระทบก็รู้แล้วว่า ความรู้สึกของเรา จิตมันกระตุกหรือไม่ จิตเราหวั่นไหวหรือไม่ หากจิตหวั่นไหวปุ๊บ นั่นให้เพิ่งรู้เลยว่า เท่าทัน ว่าเขาเริ่มแล้วนะ เราต้องรีบวางแล้วว่า เออ ไม่เป็นไรหรอก
เพราะพวกเขาก็กำลังจะมาจัดการคนปฏิบัติ ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ ไม่ว่าเราว่าเขาเหมือนกันหมด
อืม
เพราะเราไม่รู้เท่าทันไง แต่พอรู้เท่าทัน มันทำไปแล้ว เข้าใจไหมลูก ทำไปแล้ว
โกรธไปแล้วโมโหไปแล้ว ถ้าคนที่ว่า สมมติว่าคนที่ว่าโกรธไปแล้วโมโหมาแล้ว พอรู้ตัวแล้วต่อไปก็ฝึกให้ตัวเองมีสติ มารมันก็ออกไปได้
มารก็ขจัดออกจากกายจากจิตได้ ไม่งั้นทุกพระองค์ท่านจะบอกเราว่า ไม่ต้องดูที่ไหน ให้ดูตรงนี้รักษาที่นี่ของเรา หากจิตเราแน่วแน่มั่นคง หนักแน่น ยึดหลักองค์ท่าน ยึดหลักองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยังไงมันก็ทำอะไรเราไม่ได้ เพราะใจเราเข้มแข็ง ใจเราผ่องใส ใจเราไม่มีอาฆาต ไม่มีพยาบาท ไม่มีรักโลภโกรธหลงให้ใคร ไม่อยากได้ของของใคร ไม่โกรธเกลียดใคร มีแต่ความปรารถนาดีให้กันต่อกัน แล้วเขาจะมาตอนไหนเล่า เข้าใจไหม แต่ส่วนมากมนุษย์ไม่ พอกระทบปุ๊บ อัตตาตัวตนมาแล้ว มึงดีเหรอ มึงดีแค่ไหน มาแล้ว เห็นไหมเล่า ความเกลียดชัง ความอิจฉาริษยา มันก็ก่อเกิด ให้มีมานะทิฏฐิ ก็มีการก่อกรรมใหม่ขึ้นมาอีกแล้วไง หากกระทบ ถ้าฝั่งหนึ่งไม่ตอบ แล้วให้อภัย ก็ถือว่าจบ แค่เดินเข้ามาว่า หากเคยทำอะไรไว้ ไม่ว่าชาติภพใดก็แล้วแต่ หากเคยบาดหมางกัน ไม่เข้าใจซึ่งกันและกัน ขอกรรมนั้น จงยุติในชาติภพนี้นะ เราจะขอยกโทษอโหสิกรรมซึ่งกันและกัน แต่ตัวเราต้องน้อมจิตจริงๆแล้วว่า ขอยกโทษอโหสิกรรม และขออโหสิกรรมจริงๆ ไม่เชื่อไปทำดู จิตที่มันขุ่นมัวของเจ้า มันจะปลดออกทันที และเป็นจิตที่เบิกบาน ให้รู้เท่าทัน เท่านั้นเอง สาธุ
ไม่มีไม่มีคนแล้วเจ้าค่ะ
เรื่องนี้ไง
โอ้ยขอโทษค่ะ
หันไปมองไหม
สาธุ สาธุ สาธุ
ขอบารมีท่าน
อนุโมทนาบุญนะ
ค่ะ
มองไม่เห็นอ่ะตัวเล็กมาก
แค่มาขอบุญบารมี
มาเห็นหน้าก็ดีแล้ว
ค่ะ สาธุ
สาธุขอให้เจริญในธรรมนะ
ค่ะ
อึดอัด
บุญทุกบุญก็ขอน้อมถวายตรงนี้
สาธุอนุโมทนาบุญ
ค่ะ
ก็ขอให้เจ้ามีสติมีปัญญา อยู่ข้างหน้า ต้องโดนทุกอย่าง รับภาระทุกอย่าง ต้องอดทนนะ
เจ้าค่ะ
ถือว่าเรามาทำแต่ละหน้าที่ในที่ที่ตรงนี้ มันเป็นจุดสำคัญทุกที่ ไม่มีใครด้อยกว่า ไม่มีใครเด่นกว่า ไม่มีใครดีกว่า เพราะทุกคนพร้อมใจที่จะมาร่วมสร้างบารมีกับพระคุณเจ้า
ใช่เจ้า
เข้าใจไหมลูก ใครยังไง
เจ้าค่ะ พร้อมกับ
สาธุ
วันนี้หนูโต๊ะแตง เขาบอกวันนี้หนูโต๊ะแตงอะไรมาแล้ว เห็นเนี่ยคุณแล้วโต๊ะแตงเขาว่าอย่างนี้
นิวไม่หมดแล้วใช่ไหม
อืมเอาไหม
น้อง
มา
เจ้าไหม
แล้วเหรอเข้าเข้า ส่งค่ะแม่
อ่าน้อง
หากไม่มีแล้ว แม่ก็ต้องไปทำหน้าที่ของแม่เหมือนกันนะ
เจ้าค่ะ
แม่ก็ต้องฝึกจิตฝึกใจเหมือนกัน บางจุด บางอย่าง มันก็ยังฝืนไม่ได้
เจ้าค่ะ
ต้องให้รู้เท่าทันเหมือนพวกเจ้านั่นแหละ เพราะเรายังไม่หลุดไม่พ้นนี่
เจ้าค่ะ
แต่จะทำให้มันดีมากกว่านี้ และต้องทำให้มันได้มากกว่านี้ ไม่งั้นตามองค์ท่านไม่ทันนะ ขอให้พวกเจ้าโชคดีนะ
สาธุเจ้าค่ะ
มีดวงตาเห็นธรรม
แม่ก็เล่น
พระแม่มาทำเป็นเปลี่ยนเจ้าค่ะ
เข้าสู่ลูกอริยะเพศไกลนะลูกนะ ตั้งใจนะ
สาธุ
สาธุ สาธุ ขอให้พวกเจ้า ได้ใบนั้น
ใช่
สิทธิ์ของนั้นทุกคน
ใช่
ทุกคน ทุกคน สาธุ
มาทันพอดีเลย